วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาโมเดล ตำบลม่วงงาม อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี หรือที่ชาวบ้านในชุมชนเรียกติดปากว่า หอชาวนาโคกนาใส เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสำหรับเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาในชุมชนลาเวียง โดยมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ และลงมือปฏิบัติ หมุนเวียนกันไปในแต่ละช่วงของปี เช่น เรียนรู้การเตรียมดิน การปลูกข้าวในช่วงต้นฤดูฝน หรือเรียนรู้การเกี่ยวข้าว การสีข้าว ตามแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวลาเวียงในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว นอกจากนี้ยังมีโคกนาใสคาเฟ่และรถโมบายเคลื่อนที่โคกนาใสที่ให้บริการจำหน่ายขนม เครื่องดื่ม รวมถึงผลิตภัณฑ์ในชุมชน ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชิมและช็อปอีกมากมาย โดยนักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ทั้งแบบ one day trip และยังมีบ้านพักรับรองสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างคืนอีกด้วย สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 085 549 9197 และ Facebook หอชาวนาโคกนาใสและตลาดลาเวียง ติดต่อกำนันไก่ ประธานวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาโมเดล ตำบลม่วงงาม